สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพ่อครัวแมวนะครับให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ครับผมพ่อครัวแมวมีความชำนาญในเรื่องการจัดทำอาหารบุฟเฟ่ต์งานเลี้ยงนอกสถานที่นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาจากรายการ Shark Tank Thailand นะครับเข้ามาให้กำลังใจร้านพ่อครัวแมวเยอะมากครับแล้ววันนี้ครับผมมาที่บริษัท เอ ทู นะครับเขตสรรพาวุธก็มีลูกค้าที่ดูรายการ Shark Tank แล้วก็เข้ามาพูดคุย กับเราหลายท่านเลยนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับมาดูครับวันนี้นะครับจัดเลี้ยงนอกสถานที่พ่อครัวแมวนะครับมีอะไรบ้างครับเริ่มต้นนะครับอาหารนะครับจานนะครับเราใช้จานภาชนะอย่างดีจานอย่างดีครับร้านพ่อครัวแมวจริงใจใช้จานกระเบื้องใบใหญ่ครับร้านบุฟเฟต์ทั่วไปจะใช้จานกระเบื้องใบเล็กแต่พ่อครัวแมวมั่นใจว่าอาหารเราอร่อยและเพียงพอเลย ผมเลยจึงเลือกใช้จานใบใหญ่ให้ลูกค้าตักได้แบบจุใจนะครับมาดูเมนูแรกนะครับวันนี้นะครับเป็นเมนูผัดผักรวมกุ้งสำหรับเมนูผัดผักรวมกุ้งนะครับผมพ่อครัวแมวประสบการณ์ในการทำอาหารนี่ดูครับผัดผักสดๆยังเขียวสดน่าทานส่วนกุ้งครับเราอยู่สมุทรปราการรับรองครับปากน้ำสมุทรปราการเราต้องได้กินกุ้งสดๆเนื้อเด้งๆหางต้องไม่ดำแบบนี้ครับผมมาดูเมนูต่อไปครับน้ำพริกลงเรือครับน้ำพริกกะปิผัดกับหมูหวานกับไข่เค็มแล้วก็เอาปลากรอบเนี่ยนะครับไปผัด ให้อร่อยปรุงเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานให้พอดีโรยหน้าด้วยปลากรอบนะครับเวลากินมันจะมีทั้งส่วนกรอบส่วนนุ่มนะครับอร่อยมากๆครับเมนูนี้ไปที่ไหนใครๆก็ชอบครับผมมาดูเมนูนี้ครับผมปลาทอดน้ำปลากับน้ำยำมะม่วงครับปลาสดๆครับบอกแล้วเราอยู่สมุทรปราการครับต้องได้ทานอาหารสดๆปลานี่ผมใช้เลือกเลือกใช้ปลาสดๆครับเอามาทำความสะอาดหั่นและทอดให้เหลืองทองแบบนี้ทานกับน้ำยำมะม่วงอร่อยมากครับผม มาดูเมนูนี้นะครับไก่ผัดพริกเกลือครับลูกค้าใช้ลูกค้าเลือกเมนูของทอดแบบนี้ครับผมไก่ผัดพริกเกลือรสชาติอร่อยเราใช้สันในไก่ผัดปรุงรสให้นุ่มให้กลมกล่อมครับเมนูแกงส้มนะครับแกงส้มชะอมกุ้งครับลูกค้าเลือกเราเป็นเมนูแกงส้มชะอมกุ้งหลายคนชอบมากครับว่าเมนูนี้ อร่อยน้ำแกงส้มไม่เหมือนใครครับของร้านพ่อครัวแมวน้ำแกงส้มจะเด็ดเข้มข้นนี่ครับกุ้งสดๆแล้วก็ทอดใส่ไข่ชะอมแบบนี้ครับ รับรองครับว่าผมพ่อครัวแมวไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เรามาดูรีวิวจากลูกค้าที่ใช้บริการพ่อครัวแมวในครั้งนี้ครับรับรองว่าผมพ่อครัวแมวไม่ทำให้ผิดหวังใครจะใช้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ในงานทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาสามารถติดต่อกับผมพ่อครัวแมวได้โดยตรงตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับหรือที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ตองสี่หกแปด หรือ ไอ ดี ไลน์ แอทไซน์ chef meaw ทักมาคุยทักมาสอบถามได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พ่อครัวแมวจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ครับ